ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ทูนสายใหม่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ช่างครับ ก็ผมจะมานี่ครับรถผมมาด้าก็จะมานะ แชร์ ความรู้ให้เพื่อนนะครับ ฟังมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังนะครับ เล่าประสบการณ์ให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับรถ มาด้า ของผมเองนะฮะ เผื่อใครมีอาการอย่างผมนะครับ ก็ก่อนจะไปดู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับแต่ที่แน่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน มันจะได้พลาดคลิปใหม่ของผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็รถนี่ฮะคันนี้ซึ่งผมใช้งานอยู่ ขับอยู่ดีๆแล้วดับนะครับ ดับกลางทางเลยฮะ ดับกลางทาง โดยที่เรา ไม่ได้เหยียบคันเร่งครับติดไฟแดงแล้วดับไปเฉยสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะฮะผมก็ฝืนสตาร์ทไม่รู้นะครับผลปรากฏว่า พอให้ช่าง มาเช็ค ก็ให้ช่างมาเช็คนะครับ ก็ต้องรถรุ่นนี้ก็ต้องเอาเข้าเขาเรียกอะไรเข้าคอมนะฮะก็จะเป็นมันจะเป็นกล่องไฟนะครับเพื่อน จะเป็นกล่องไฟตัวนี้ นี่ครับ ช่างบอกว่าเราฝืนสตาร์ทเกิน โดยที่ไม่ได้เช็คกล่องไฟตัวเนี้ย คือตัวจ่ายไฟ ก็จะเป็นตัวกล่องไฟนะเขาเรียกกล่องไฟนะครับของ BT50 มันจะอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ อยู่ใต้ข้างล่างนี้เลย ซึ่งเราไม่ได้เช็ค สตาร์ท ไม่ติดแล้วฝืนผลปรากฏก็นี่ครับ ผมไปซื้อมือสองเชียงกง 15,000เลยครับตัวนี้ถ้าศูนย์ก็ 27,000 28,000ครับเชียงกงก็ 15,000แล้วแต่พื้นที่นะครับเนี่ยนี่ครับ มันจะ ไหม้ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู เนี่ยครับพอแกะออกมาแล้วแผ่นมันบอร์ดจะไหม้อย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆก็คือซ่อม กับซื้อใหม่เขาว่าช่างเขาบอกซ่อมไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องซื้อมือสองของเชียงกงมา เนี่ยครับก็กล่องนี้ครับก็ นี่ครับเพื่อนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ก็รถใคร ที่เป็นอย่างผมสตาร์ทแล้วทีสองทีไม่ติดก็อย่าไปฝืนนะครับเพื่อนเราอาจจะเสียเยอะอย่างนี้นะครับ ก็นำประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อนถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อนและที่แน่ก็กดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ